รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากนะคะ ที่ทางผู้จัดงานนะคะ ได้เชิญพอลลี่นะคะ แล้วก็บรรดาพี่ๆนางงามนะคะ ในวงการเนี่ยมาร่วมเป็น Beauty Guru นะคะ แล้วก็เป็นเหมือน guest พิเศษในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อันนี้มันหลังจากที่เรามีปัญหาไหมคะหลังจากอ่าเป็นการออกอีเวนต์ครั้งแรกไหม
เป็นการออกอีเวนต์ใหญ่ครั้งแรก แล้วก็มีพี่ๆสื่อมวลชนให้ความสนใจครั้งแรกเยอะขนาดนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้หลังจากมีข่าวเราทำอะไรบ้างคะ
หลังจากมีข่าวไปอันนี้ต้องอันนี้ต้องขอบอกว่ายังดำรงตำแหน่งอยู่นะคะ Second Runner Up Miss International สองพันสิบสี่ นะคะ จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ยังดำรงตำแหน่งอยู่นะคะ หลังจากที่มีข่าวมา แต่ว่า ก็อาจจะมีปัญหาบ้างเกี่ยวกับการรับงานนิดหน่อยนะคะ ช่วงนั้นก็อาจจะมีปัญหา แต่ว่าณตอนนี้ก็คือยังรับงานได้ปกตินะคะ แล้วก็คือทางผู้ใหญ่เนี่ยให้โอกาสมากกว่าว่าโอเค ในเมื่อคนเรามันผิดพลาดกันแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ออกมาแถลงข่าวเรียบร้อยแล้ว เหมือนเอ่อทางไปออกรายการพี่บุ๋มมานะคะ แล้วเราก็ชี้แจงชัดเจนนะคะว่าเหตุเกิดเพราะอะไรเราทำไปเพราะอะไรนะคะ ดังนั้นก็ตอนนี้ผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างให้ความสนับสนุนนะคะ แล้วก็ให้โอกาสค่ะ ก็ขอบคุณทางสังคมแล้วก็ทาง พี่น้องชาวไทยนะคะ ที่ให้โอกาสมากกว่าว่าให้นางงามตัวเล็กคนนี้ยังมีที่ยืนอยู่ค่ะ
ในเรื่องคดีความล่ะคะมีติดคดีหรือเราจะต้องรับโทษยังไงบ้าง
ยังมีอะไรอยู่
อืมจะบอกว่าตั้งแต่ทีแรกเนี่ยพอลลี่ไม่ได้มีคดีความนะคะ อันนี้สามารถนำชื่อไป search ได้เลย แต่ว่าสิ่งที่พอลลี่โดนอาจจะเป็นตราบาปทางสังคมมากกว่าที่เหมือนตราบาปอ่ะสแตมป์มาให้พอลลี่แล้วว่าพอลลี่แบบมีคดีด้านนี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยพอลลี่ไม่ได้มีคดีเกี่ยวกับกฎหมายใดๆทั้งสิ้นค่ะ เป็นแค่ข่าวออกมาค่ะ
แต่ข่าวออกมาที่เกิดขึ้นคือเราร่วมอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริง แต่ไม่มีโทษอย่างนี้หรอคะ
คือ เป็นเหตุการณ์ที่หนูอยู่ณตรงนั้นมากกว่าค่ะ แต่ว่าถามว่าหนูมีความผิดไหม อาจจะมีความผิดที่เราไปอยู่ผิดที่ผิดทาง แต่เราไม่ได้มีความผิดทางกฎหมายค่ะ
เรื่องสารเสพติดนี่เรามีส่วนด้วยไหมคะตอนนั้น
สารเสพติดคือเราไปอยู่ณตรงนั้นมากกว่า เขาก็เห็นว่าเราเป็นผู้ต้องสงสัย อันนี้ต้องบอกว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเราจะใช้ยาด้วยหรือไม่นะคะ หรือว่าเราเนี่ยใช้สารเสพติดจริง แต่คือเราเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยอะค่ะ แต่ว่ามีการผลตรวจอะไรยังไงไหมก็ไม่มีนะคะ อันนี้ใช่เป็นแค่ข่าวที่ออกมา
เหมือน เหมือนตอนนั้นเราสมัครใจที่จะรับการบำบัด
คือมันเป็นกระบวนการของทางเหมือนกฎหมายมากกว่านะคะ ว่าโอเคถ้าสมมติคนเป็นคุณเป็นผู้ต้องสงสัย คุณจะยอมสมัครใจไหมหนูก็สมัครใจด้วยความเต็มใจ เพราะว่าเราไม่ได้ผิด เราไม่ได้ใช้สารเสพติด เราไม่ได้ข้องเกี่ยวกับมัน เราแค่ไปอยู่ณจุดจุดนั้นที่มันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดี
หลังจากนั้นเราได้ไปร่วมกับบำบัดกับเพื่อนๆหรือ
ก็ทำกิจกรรมกับเขามากกว่าค่ะ ก็รณรงค์เกี่ยวกับปัญหายาเสพติด แล้วก็ช่วยเหมือนสังคมมากกว่าว่าเราชี้แจงไปว่าเราเนี่ยทำยังไง เราไม่ได้ข้องเกี่ยวกับมันนะ แต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันชักจูงเราให้เราเป็นผู้ต้องสงสัยค่ะ
แล้วหลังจากนี้เราเลิกคบเพื่อนกลุ่มนั้นเลยหรือเปล่าหรือยังไงต้องปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองใหม่ขนาดไหน
ก็ปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองค่ะ อย่างน้อยคือเราต้องมีความระวังมากขึ้น ในการไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้ว แต่ยิ่งเราเป็นคนของสังคมนะคะ เราถูกจับตามองมากขึ้น เราก็ระวังตัวมากขึ้น แล้วก็พยายามไม่ให้พาพาตัวเองค่ะ ไปอยู่ในสถานการณ์ที่โหดร้ายอีกแล้ว ใช่ค่ะ
สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยตอนนี้แข็งแรงค่ะ แข็งแรงดีนะคะ แล้วก็จิตใจเนี่ยค่อนข้าง กลับมาฟื้นฟูเร็วเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้าใจว่าเราเป็นเด็กยังไงทาง organize เข้าใจทางสังคมเข้าใจทางคนรอบข้างของพอลลี่เนี่ยให้กำลังใจอย่างให้กำลังใจเยอะมากจนพอลลี่เนี่ยกลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
จริงทุกวันนี้ยังมีคนมองเราในแง่นั้นอยู่ไหมคะ
ถามว่ามีคนมองไหมมีอยู่แล้วนะคะก็ขอใช้สื่อช่องทางนี้นะคะบอกเลยว่าขอโอกาสให้พอลลี่นะคะถึงพอลลี่จะผิดพลาดไปแล้วนะคะแต่ว่าพอลลี่ก็ได้ออกมายอมรับแล้วก็คิดจะปรับปรุงตัวนะคะจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีกค่ะเพราะว่าจะขอเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมค่ะ
สำหรับการดำรงตำแหน่งตอนนี้ล่ะคะยังเหลืออีกสัญญาอีกกี่ปีหรือยังไง
การดำรงตำแหน่งตอนนี้นะคะเป็นของสัญญาของต่างประเทศค่ะตอนนี้ก็จะมีแค่ไปปฏิบัติภารกิจบ้างนะคะส่วนการใช้ชีวิตนางงามก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะใช่
จะต้องทำอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเกี่ยวกับเหมือนโปรโมท Miss International นะคะ Thailand นะคะปี สองพันสิบหก ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะทางทางช่องไทยรัฐทีวีค่ะแล้วก็อาจจะเป็นพิธีกรนะคะภาคสนามให้กับทาง Miss International นะคะแล้วก็ถ้าสมมติไปงานต่างประเทศก็มีบ้างค่ะแล้วแต่โอกาสค่ะ
เรียกว่าเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่เลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเลยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยได้เข้าเหมือนเราได้เปิดประตูเข้าสู่วงการบันเทิงแล้วนะคะสิ่งที่ต้องทำก็คือรักษามาตรฐานของตัวเองแล้วก็ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปมันเป็นโทษที่พอลลี่หลงระเริงด้วยซ้ำใช่ค่ะ
ในช่วงที่หายไปเราหายไป
ช่วงที่หายไปไปรวบรวมสติมากกว่าค่ะเพราะว่าเหมือนณตอนนั้นเนี่ยเป็นพอลลี่ไม่เคยโดนเกี่ยวกับกฎหมายหรืออะไรพวกนี้เลยนะคะจนรู้ว่าโอเคชีวิตเราอ่ะมันอยู่ในความไม่ประมาทมันควรจะอยู่ในความไม่ประมาทจริงๆใช่ค่ะแล้วก็รวบรวมสติแล้วก็กลับมาใหม่ กลับมายืนอีกครั้งได้ค่ะ
หลังจากนี้ผู้ใหญ่วางแผนให้เราทำอะไรบ้าง
อ่าตอนนี้ผู้ใหญ่ค่อนข้างวางแผนให้ออกอีเวนต์ทั่วไปนะคะแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับสังคมมากขึ้นรวมถึงก็ใช้ชีวิตให้เหมือนเป็นวัยรุ่นปกติคนหนึ่งค่ะแค่เราต้องรู้ว่าเราควรทำอะไรหน้าที่ของเรามีอะไรแล้วเราควรเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมด้านไหนบ้างค่ะแล้วก็ยังมีงานทั่วไปอยู่งานโฆษณางานแสดงอยู่ค่ะ
นี่กลัวภาพลักษณ์นางงามมันจะแบบผิดไปไหมคะ
ก็มีนะคะก็ขึ้นขึ้น top ห้าเหมือนกันนะคะนางงามสาวแห่งปีนะคะก็ขอขอบคุณสำหรับตำแหน่งนี้แต่ว่าณตอนนี้ก็ขอให้เป็นนางงามแห่งความดีมากกว่าค่ะขอเปลี่ยนตัวเองนะคะขอเปลี่ยนตัวเอง
อยากจะพูดอะไรกับสังคมบ้างไหมคะ
อืมก็สิ่งแรกนะคะขอให้เปิดโอกาสนะคะให้กับพอลลี่เองนะคะไม่ว่าสิ่งไหนจะผิดพลาดมานะคะมนุษย์ทุกคนต้องการโอกาสนะคะการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการให้โอกาสพอลลี่ก็ขอโอกาสณที่นี้นะคะให้ชาวไทยทั้งประเทศเนี่ยมองพอลลี่ใหม่ถึงจะเป็นนางงามที่เคยผิดพลาดมาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะแก้ตัวไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะแก้ไขไม่ได้นะคะก็ขอโอกาสให้ณตอนนี้นะคะให้พอลลี่ได้แสดงฝีมือมีคุณภาพยังไงพอลลี่ก็จะงัดออกมาให้หมดนะคะขอโอกาสในวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งนะคะในณจุดๆนี้ขอที่ยืนมากกว่าแล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่มีพื้นที่ให้กับพอลลี่ค่ะ